สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐพงษ์เนินชัดนะครับจากคณะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตใช้เครื่องสร้างลายไม้ ไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันสูงนะครับเครื่องสร้างลายไม้นะครับไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันสูงเนี่ยนะครับ ของเรามีข้อดีก็คือ1ครับสามารถที่จะ สร้างนะครับไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยแรงดันสูงนะครับสูงในที่นี้นะครับก็ ระดับ 1,000 โวลต์ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ ขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมาก นะครับเครื่องสร้างลายไม้ด้วยไฟฟ้ากระแสตรงแรงสูงนะครับ ก็มี ส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญนะครับก็คือ ในส่วนของ หัวช็อตนะครับหรือหัว spark นะครับไว้สำหรับ ในการสร้าง ลวดลายบนผิวไม้นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่2นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น footswitch นะครับเอาไว้ตัดต่อวงจรนะครับก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะ spark หรือสร้างลายไม้เนี่ยนะครับเราก็ ทำการเหยียบ นะครับเหยียบ footswitch นะครับเพื่อที่จะ ให้เครื่องเนี่ยนะครับทำงานนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ ตัว สวิตช์นะครับที่ใช้ในการปรับระดับแรงดันนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับก็ จะปรับได้2ระดับแรงดันนะครับก็คือ min กับ max นะครับแต่ min กับ max ในที่นี้ก็ยังเป็นคงเป็น ระดับ 1,000 โวลต์ขึ้นไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องเลยนะครับ การใช้งานเครื่องนะครับก็อันดับแรกแล้วก็เสียบ ปลั๊กนะครับเข้าไปกับ เต้ารับไฟฟ้าของไฟบ้านทั่วไปนะครับเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ ที่อยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ หลังจากที่เปิดสวิตช์เนี่ยนะครับพัดลมที่อยู่ข้างหลังเครื่องเนี่ยก็จะ ทำการทำงานนะครับเพื่อที่จะดูด ความร้อนนะครับออกจากตัวเครื่องนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะ ทดสอบการทำงานของเครื่อง ว่าหัว spark หรือหัวช็อตหัวสร้างลายไม้เนี่ยนะครับมันยังทำงานอยู่ไหมนะครับ โดยการปรับไปที่ min ก่อนนะครับ ลองดูจะขอปรับไปที่ min ก่อนนะครับ หลังจากที่ปรับไปที่ ค่า min นะครับแล้วก็ ทำการเหยียบ footswitch นะครับค้างไว้นะครับแล้วก็เอาหัว ช็อตเนี่ยหรือหัวสร้างลายไม้เนี่ยนะครับเอามาใกล้ๆกันนะครับ มันจะอาจจะสังเกตว่าเห็นว่ามีไฟ spark ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ที่ระดับ min นะครับลองดูที่ระดับ max บ้างนะครับ นะครับไฟ spark ก็จะ แรงขึ้นนะครับตามระดับแรงดันนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ายมาดูที่ อุปกรณ์ที่ ใช้ร่วมกับเครื่องนะครับก็คือ สารละลายเบกกิ้งโซดานะครับหรือโซเดียมคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็น้ำนะครับในที่นี้อาจจะใช้น้ำ1 ใน 3ของแก้วน้ำดื่มใสๆนะครับ แล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดาเนี่ยนะครับ1ช้อนชาผสม เป็นสารละลายนะครับเป็นสารละลายไว้ก่อนนะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน หรือถ้า ชั่งตวงวัดดีๆเนี่ยครับก็คือใช้ น้ำ200 มิลลิลิตรนะครับต่อเบกกิ้งโซดา5 กรัมนะครับ หลังจากที่เราได้สารละลายนะครับ สื่อเป็นสื่อนำไฟฟ้า นะครับในบนผิวไม้เนาะเราก็จะทาสารละลายตัวนี้นะครับ ลงบนผิวไม้นะครับตำแหน่งที่เราต้องการ สร้างลวดลายก่อนนะครับในที่นี้ อาจจะใช้ ไม้ยางพารานะครับในการเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็จะ ทาสารละลายเนี่ยลงบนผิวไม้นะครับ ซ้ำไปซ้ำมาประมาณ 5-10 ครั้งนะครับให้มัน นะครับน้ำสารละลายเนี่ย ซึมลงไปในเนื้อไม้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หรือสังเกตดู ความชื้นบนผิวไม้นะครับ ว่า อาจจะมีน้ำ อุ้มอยู่เล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ ให้การสร้างลายไม้เนี่ยนะครับหรือการ เดินทางของกระแสไฟฟ้าบนผิวไม้เนี่ย ครับ เกิดการ spark แล้วก็ช็อตได้นะครับ หลังจากที่ทาสารละลายลงบนผิวไม้นะครับ เราก็มาเริ่มทำการ สร้างลายไม้นะครับบนผิวไม้นะครับ ก่อนนะครับการช็อตหรือการสร้างลายไม้เนี่ยนะครับ ผมจะเอาขั้วหนึ่งนะครับไว้ที่จุดเปียกนะครับแล้วก็ขั้วหนึ่งเนี่ยถือไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ ปรับระดับแรงดันนะครับในที่นี้ขอใช้เป็นระดับแรงดันสูงแม็กเลยก็แล้วกันนะครับ ลองช็อตดูก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับทำการเหยียบฟุตสวิตช์นะครับเพื่อที่จะให้วงจรเนี่ย หรือเครื่องเนี่ยทำงานนะครับ แล้วค่อยๆเอา ขั้วที่เราถือไว้เนี่ยนะครับ มาที่ตำแหน่งนะครับ ที่เราต้องการช็อตเนาะ นะครับตอนนี้จะเห็น ประกายไฟนะครับของไม้นะครับที่ เริ่มทำการช็อตแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเริ่มดับแล้วนะครับเราก็ สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ในการช็อตเนี่ยได้นะครับให้มันใกล้เข้ามานะครับเพื่อที่จะ ทำการต่อยอด หรือต่อลวดลายนะครับที่เราต้องการช็อตเนี่ยให้มันไปได้ไกลขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเคลื่อนที่บนผิวไม้เนี่ยนะครับก็จะ ขึ้นอยู่กับ ชนิดของเนื้อไม้ด้วยนะครับ บางชนิดเนื้อไม้ก็ ถ้ามันแข็งหรือ มีอายุการใช้อายุเนื้อไม้นานเนี่ยนะครับก็จะ เคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยดีนะครับลวดลายก็จะ น้อยลงไปตามด้วยนะครับ หลังจากช็อตหรือสร้างลวดลายไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ลวดลายนะครับที่เกิดขึ้นบน ผิวไม้เนี่ยนะครับ ดังที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับแต่ณตอนนี้นะครับเรายังไม่ค่อยเห็นลวดลายที่ชัดเจนมากนักนะครับ จะต้องเอา ชิ้นไม้เนี่ยนะครับไปทำการขัด นะครับขัดด้วยน้ำสะอาดเนี่ยนะครับหรือล้างเนี่ยขัดด้วยน้ำสะอาด นะครับโดยใช้ฝอยทองแดงละเอียดก็ได้นะครับฝอยทองแดงละเอียดเนี่ยนะครับทำการขัดเนาะ หลังจากขัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้ ลวดลาย ผิวไม้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ ทำการขัดแล้วนะครับก็จะได้ลวดลายผิวไม้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น ลวดลายตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการความ มันเงานะครับก็สามารถที่จะเอาไป ทาหรือแต่งเติมทางศิลปะนะครับ ต่อไปได้เนาะนะครับ ในส่วนของ การ บำรุงรักษานะครับของเครื่องนะครับด้วยความที่เครื่องเนี่ยนะครับถูกออกแบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นวงจรทางไฟฟ้านะครับที่อยู่ข้างในตัวกล่องนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยมีใครแกะดู <laughs> อุปกรณ์ข้างในเท่าไหร่นะครับแต่ภายนอกเนี่ยก็สามารถที่จะทำการ เช็ดทำความสะอาดอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็ อีกที่สำคัญก็คือเวลาที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ย หัว spark หรือหัวช็อตเนี่ยนะครับมันจะ เกิดตะกันนะครับสีดำๆขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาตะไบหรือเอา ฝอยทองเหลืองทองแดงเนี่ยนะครับทำการขัด ทำความสะอาดนะครับได้เนาะเพื่อ ที่จะให้มันนำไฟฟ้าได้ดีนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การสาธิตนะครับวิธีการสร้างลายไม้ บนผิวไม้นะครับก็ยังไงนะครับก็ขอ ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็ขอสวัสดีครับ